สวัสดีค่ะ ทักทายจากญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมัน เฮ้ย มื้อนี้ญาญ่าอยู่สตันขายบักเชอรี่ ขายบักเชอรี่อยู่หน้าสวนค่ะ เบิ่งญาญ่าสิพาย่างเบิ่งสวนบักเชอรี่ นี่ค่ะ นี่คือสวนเชอรี่ของพวกญาญ่าเด้อค่ะเด้อกะสิกางมุ้งกางมุ้ง กางมุ้งให้เชอรี่ อันนี้ด้านข้างนี่ที่กาง เพราะว่าป้องกันแมลง อันนี้สามีว่าป้องกันแมลงเด้อค่ะเด้อแต่ว่าอ่ากะป้องกันได้อีหลีได้หลายค่ะ เพราะว่าอ่าเรากะสิ ปีที่แล้วเห็นแล้วพ่นพ่นสเปรย์สเปรย์รอบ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 อ่าเนี่ยค่ะ รอบรอบรอบนอกเนี่ยหมองมุงทั้งนอกเลยค่ะ ตื่นเช้ามานี่แม่งแม่งตายเต็มเลยค่ะแมลงตายอยู่เลาะน้ำอันพื้นนี่ค่ะน้ำอันน้ำด่างนะคะข้างเทิงก็สิเป็นหลังคาเนาะเดี๋ยวยายาสิพามุดเบิงตืดตืดเปิดมุ้งค่ะ เปิดมุ้งแล้วก็มุดเข้าไป <laughs> นี่ค่ะส้มสวนบักเซอรี่อ่าต้นนี้ยังบ่สุก นี่ต้นนี้ยังบ่สุกค่ะ มันก็สิมียังเขียวยังบ่นั่นปานใดโอ้มีลูกค้ามาเดี๋ยวยายาขายของก่อนเด้อค่ะเด้อฮัลโหลขายของก่อนมุดมุดมุดมีสตันขายของ ฮัลโหล
Hallo.
Zwei Schale?
Ja,
Ja, danke schön. Ähm,
So, Dankeschön.
Oh.
Dankeschön.
<laughs> Ja,
Dankeschön.
bitte schön. Okay. <laughs>
So, wunderbar.
Ja, danke.
Danke.
Tschüss. ลูกค้ามาซื้อสองถาดไปแล้วค่ะ อันนี้คือเชอรี่ที่ยาย่าขายอยู่หน้าสวนนะคะ คุณสามีคุณสามีเก็บออกมาให้ยาย่าก็ขายอยู่นี่ยาย่าก็เลยว่างเลยฝ่าถ่ายคลิปหมาข่อย <laughs> ยาระ <laughs> เฮ้ยยาระเบิ่งหมาข่อยมันสิมุดออกมาไอ้ยาระหืมฮะ <laughs> ฮะฮะเอากัดมือทำไม โอเค โอเคครับครับ โอ้ยยาราเลย เนี่ยค่ะ มันกะสิอยู่นี่ละ นี่ญาญ่ากะสิย่างพาเบิ่งค่ะ นี่ อันนี้กางมุ้ง สวนอื่นสวนอื่นเชอรี่เสียหายเยอะเลยนะคะ มันสิแตกเพราะมันถูกฝน แต่สวนของพวกญาญ่านี่ มันก็สิมี มีมุ้งเนาะค่ะเนาะ มีมุ้งกางให้ บักเชอรี่ก็สิ เสียหายบ่หลาย อ่ายารา คือออกมาได้อีหล่ะคือเก่งแท้ ญาญ่ากะสิมี ตอนแรกคุณสามีว่าสิซื้อเป็น บ้านเป็นหลังให้แต่ว่า เลยเปลี่ยนแผนค่ะบ่รู้ว่าจะเซาปลูกบักเชอรี่บ่เพราะเราบอกว่าจะปลูกลูกแพรแทน ก็เลยบ่ได้ซื้อบ้านเพราะว่าลูกแพรก็บ่ได้ขายหน้าสวนค่ะ เอาส่งตลาดอย่างเดียว ก็เลยบ่ได้ซื้อบ้านแบบ บ้านสำหรับขายของน่ะแหมค่ะก็มีใต้ต้นไม้นี่แหละค่ะต้นต้นไม้นี่ดอกอันนี้หอมหอมเลยค่ะกลิ่นหอม นี่เขาบอกว่ามันเฮ็ดเป็นชาได้พร้อมเอาไปกินเป็นชา แต่ญาญ่าก็บ่รู้ดอกว่าช่วงใดเพราะมันสิมีช่วงเก็บที่เอาไปเฮ็ดเป็นใบชา เป็นช่วงๆบ่เพราะว่าบ่สามารถสิเก็บได้ตลอดนะคะก็คือสมมุติช่วงนี้สมมุติสมมุติช่วงนี้มันออกดอกจังซี่นะคะ อาจจะเก็บช่วงช่วงที่มันกำลังออกดอกก็ไปเฮ็ดชานะคะ มันสิเป็นช่วง ไม่สามารถเก็บทำได้ตลอดจังซี่นะค่ะ หอมค่ะ หอมอ่อนๆ กินโชยนี่โอ้ยหอม ให้เบิ่งให้เบิ่งต้นมันใหญ่ เป็นโฮมพอดีค่ะ เป็นโฮมให้ญาญ่าขายของพอดี นะคะนี่แหละค่ะ สถานที่สตัน หม่องโต๊ะขายของญาญ่า อันนี้รถ ซี อี โอ ประจำสวน ซี อี โอ ซี อี โอ ค่ะ ซี อี โอ สวนเชอรี่ <laughs> ประตูหลังใส่ไม้ค้ำค่ะ เลิศเลอ perfect เนี่ยค่ะ นี่ละสวนญาญ่าบรรยากาศก็ดีดีเด้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนแอปเปิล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  ช่วงหน้าแอปเปิลญาญ่าก็สิเก็บแอปเปิลให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ขายเชอรี่ มื้อนี้มีแดดแต่ว่ามื้อเช้าบ่มื้อเช้าฝนรินญาญ่าอยู่บ้านเพิ่งออกมาบางบ่ายเกือบบ่ายสองนั่นแหละค่ะเพิ่งออกมาตั้งโต๊ะขาย เริ่มมีแดดแล้วค่ะ นะคะอากาศอยู่เยอรมันยามเช้าฝนตกยามบ่ายแดดออก หลายฤดูกาลในแต่ละมื้อค่ะ เนี่ยค่ะ ของผู้ญาญ่าก็สิมีมุ้งกางค่ะ เมื่อยค่ะ รักษายากอีหลีปลูกเชอรี่ไซสีกางมุ้งไซสีกางหลังคาหลังคาสองชั้นค่ะ สิเป็นหลังคาที่สำหรับ แบบกันน้ำได้อะค่ะ คือฝนตกเฮาบ่เปียกเฮาเก็บดอกเชอรี่ได้ฝนตกเฮาบ่เปียก แล้วก็สิมีเป็นตะข่ายเป็นเป็นสองชั้นค่ะมีตะข่ายแล้วก็เป็นผ้าพลาสติก กันฝน นะคะแล้วทั้งข้างนี่ก็ ด่างอ้อมอ้อมหมด ทั้งสวนเลยค่ะ คุณสามีเฮ็ดมื้อเดียวแล้ว อันอันกลางด้านข้างนี่ค่ะบ่บ่ถึงมื้อซ้ำเราเฮ็ดแค่ สามสองสามชั่วโมงมั้งค่ะมื้อนั้นช่วงค่ำๆเราออกมาประมาณ ประมาณหกโมงแลงสองทุ่มกว่าเราเข้าบ้าน กะเกือบเสร็จ นิดเดียวเหลืออีกนิดเดียวที่ที่บ่เสร็จมื้อหลังแล้วก็มาเฮ็ดต่อก็เสร็จ เนี่ยค่ะก็สำหรับกันแมลงสวนญาญ่านี่ขึ้นชื่อด้วยค่ะเชอรี่อร่อยที่สุดในย่านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวญาญ่าก็กินเพื่อค่ะ กินเพื่อกิน มันก็แสบเนาะญาญ่ากินอยู่มัดมือมัดเว้น เวลาเข้าห้องน้ำนี่โอ้คล่องค่ะ คล่อง <laughs> นี่ อัน อันนี้มันก็จะเป็นสายยางค่ะ มุงกลาง มันก็จะเป็นสายสายนี่หนักๆเลยค่ะ มันก็สิม้วนม้วนแบบทับไว้บ่ให้บ่ให้ปลิวนะคะบ่ให้บ่ให้ผ้าปลิวขึ้น นี่ มันก็สิเป็นสายยางอ้อมเลยค่ะ โอ้ยดูแลรักษาคักอีหลีค่ะ ปลูกเชอรี่ แต่ โอ้เมื่อยค่ะยางอันสำนิกอะเมื่อยเศร้าหับหับ แต่ว่า ผลผลิตของสวน ลูกค้าทุกคนชมค่ะ ทุกคนนี่ยองเลยล่ะว่าเชอรี่สวนนี้อร่อยมาก นะคะ แม้แต่ยินเสียงมาค่ะ ปุ้ง สีสีดังสามเทือปุ้งปุ้งเป็นก๊าซเป็นเป็นคือจังทอปืนเนี่ยครั้งที่สองแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เป็นครั้งที่สามประมาณสิบนาทีมามาเทือนึง ไล่นกค่ะไล่นก ไล่นก ก็ประมาณนะสามเทือแล้วก็หยุดละค่ะ แล้วก็รออีกประมาณสิบนาที รออีกสิบนาทีก็สิดังอีกครั้งหนึ่งฮัลโหล ยาระคอม แลนน้ำจักรยานหมู่บ้านก่อนก็ถือจักรยานเหยียบข้อหอยห้องแองแองแองมายานว่าสัน นั่นแหละค่ะย่ายากะ ได้รับคำชมจากลูกค้า อ่าฟังออกแน่ฟังบ่ออกแน่กะเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ทูทูไทยๆกันไปละค่ะภาษาเยอรมันมันยากเนาะญาญ่าก็เว้านำลูกค้าลูกค้าก็น่ารักค่ะถ้าบ่เข้าใจเฮากะ เฮ็ดหน้าเออเอองงๆเขาก็พยายามสรรหาคำอื่นมามาเว้ากับเฮาเพื่อให้เฮาเข้าใจ นะคะ แต่ว่ากะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆมันยากค่ะภาษาเยอรมันยากอีหลี บ่แม่น บ่แม่นยากหน่อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะ อืม เว้าไปกินไปหวานค่ะ อืม แซ่บ แล้วอยู่ อยู่หม่องอื่นสวนอื่นขาย ขายแพงค่ะ แต่ว่าสวนของญาญ่านี่ นี่ค่ะราคา ถาดละสามยูโรค่ะ นี่ค่ะ ถาดนี้ครึ่งกิโลสามยูโรก็ตกประมาณ ร้อยกว่าบาทนะคะ แต่ว่าที่อื่นสวนอื่น สี่ สี่ยูโรห้าสิบเซนต์นะคะ กิโลหนึ่งเขาขายกิโลหนึ่งประมาณเก้ายูโรแต่ว่าสวนพวกญาญ่านี่ขายแค่ กิโลหนึ่งหกยูโรหรือเจ็ดยูโรถ้าลูกใหญ่ก็เจ็ดถ้าลูกเล็กก็หกแต่ถ้ามาซื้อเยอะๆ ซื้อไปขายต่อสามีขายให้แค่ห้ายูโรนะคะก็มารับไปขายได้เด้อผู้ใดถ้าอยู่โซนทางบ้านญาญ่านี่แถว ฟริกกิ้งเงินเนี่ยมารับไปขายก็ได้เด้อค่ะเด้อถ้าเอาเยอะๆขายส่งให้แค่ห้าบาทห้ายูโรนะคะมารับไปขายเด้อถ้าผู้ใดได้เบิ่งได้เห็นถ้าอยู่โซนทางยุโรปถ้าได้โอกาสมีโอกาสได้เบิ่งคลิปญาญ่าเนี่ยมาเอาไปขายก็ได้ค่ะ นะคะมื้อนี้ญาญ่ากะ พาเบิ่งสวนเชอรี่นะคะ ญาญ่าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่า YouTube ช่องญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ เดี๋ยวญาญ่าสิพาเบิ้งเรื่อยๆมีหยัง เฮ็ดตามกันเยิ่มญาญ่าไปแต่ละมือแต่ละมือเนาะค่ะเนาะ ตามกันเยิ่มค่ะตามกันเยิ่ม ญาญ่าขอ จบคลิปก่อน นะคะ แล้วญาญ่ากะสิ กินหมักเชอรี่เพื่อ เอฟ ซี ทุกๆวันทานเผื่อนะคะทานเผื่อ รสชาติอร่อย ทานด้วยกันทุกวันค่ะ โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ อืม สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ